สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับนำเชียร์ พารวยเช่นเคยครับพี่น้องเนาะ วันนี้วันที่แปดธันวาคมหกสิบแปดครับผมครับมานำเสนอแนวทางตำลาวสู่พี่น้อง เอฟ ซี ครับ สำหรับคลิปนี้ก็มีหลายอาจารย์หลายสำนักครับผมที่ บ่ทันได้ลงไปครับพี่น้องเนาะ หมู่ว่านเมื่อก่อนก็ทยอยลงมาเรื่อยๆได้ครับผมคลิปนี้ก็จะประกอบด้วย หลายเซียนหลายอาจารย์ครับพี่น้องเนาะพร้อมกับมาสรุปตัวเลขให้ พี่น้อง เอฟ ซี ได้รับชมรับฟังกันครับ ก่อนที่จะไปรับชมรับฟังตำลาว ครับงวดวันที่แปดธันวาคมหกสิบแปดนำเชียร์ พารวยก็ขอขอบพระคุณ ทุกๆเซียนทุกๆอาจารย์เด้อครับผม ไปรับชมรับฟังตำลาวรวมเซียนในคลิปนี้กันเลยครับ ครับพี่น้องครับผมสำนักแรกมาแล้วครับพี่น้องเนาะคนภูเขาว่าหัน เด่นห้าประกบห้าสี่ครับผมเลขติดหนึ่ง งวดนี้เด่นสี่กับห้า เน้นห้าได้ครับพี่น้องกับมี ห้าหกห้าเจ็ดห้าเก้า สี่หกสี่เจ็ดครับ เน้นห้าหกและห้าเจ็ด เลขติดมีสองสามสี่ครับ คนภูเขา เอาหนูน้ำทิพย์ครับพี่น้องเนาะ ครับ เพิ่นกับปรับสูตรเรื่อยได้ครับผมเพื่อให้เขา
อืม
งวดนี้เลขติดล่าง ต้องมีให้เห็นแปดเก้าหกครับแปดเก้าหก
เอาน้ำน้ำเชี่ยในเด้อค่ะท่านผู้ชมฝันว่าไป กินข้าวเฮียนพ่อใหญ่ใต้ตารางเรา คืนแรกเมื่อคืนนี่ฝันอีกแล้วเฒ่า คนเต็มเฮียนพ่อใหญ่ข่อยอยู่เทิงเฮียน
เมื่อคืนกับฝันเกี่ยวกับบ้านเลขที่พ่อใหญ่แล้ว
อืม นี่ ตัดน้ำ
แม่น
นี่ค่ะ
จัดไปครับผม นาคิโนครับพี่น้องเนาะงวดนี้นาคิโน
อืม
เด่นบนล่างห้ากับหกเน้นห้า ห้าเจ็ดหกเจ็ดห้าแปดหกแปดห้าเก้าหกเก้า แล้วก็ มานำกันห้าหก สามตัวมีหนึ่งห้าเก้าศูนย์ห้าเก้า เน้นลักหาก็จะมีห้าเจ็ดห้าแปด ห้าเก้าครับผม ครับนาคิโน อาจารย์มะยมแดงเด่นคือกันครับผมหกกับห้า สองตัวมีหกห้าสองห้าหนึ่งห้า หกสอง และศูนย์เก้าครับ ส่วนตัวตัวเน้นก็จะเป็นหกสองกับศูนย์เก้า ชุดสามตัวครับพี่น้องเนาะ ห้าศูนย์เก้า ห้าหกสองครับ ห้าศูนย์เก้าห้าหกสอง เอาอาจารย์มะยมแดง เด่นคือกันกับอาจารย์นาคิโน่ครับผมห้ากับหกต้องมาหนึ่งตัว มือแรกนี่บ่หกกับห้าครับพี่น้องเนาะ ครับเพราะว่าเลขเด่นของเพิ่น ก็ถือว่ามาได้ครับผมคนภูเขากับ สี่กับห้าครับผมที่ลงไปสามสำนักแล้ว
มื้อนี้นี่ปกติกับปล่อยคลิปแบบว่า ถ่าหลายอาจารย์เนาะ
ครับ
มื้อนี้แห่งศีรษะเด้อค่ะท่านผู้ชม
ไฟดับ
ไฟดับค่ะโหลดคลิปซ่าค่ะ
ตำราวอาจารย์สุเมธเอาหกกับสี่ครับผม เน้นหก หกสี่เก้าสี่หกสามเก้าหก หกศูนย์เก้าห้าเน้นหกสี่และเก้าหกครับ อาจารย์สุเมธ พี่ลุงตะวันสองสี่หกแปดครับตัวเด่น เน้นสองกับสี่ สองสองสองห้าสองหกสองเจ็ดศูนย์สี่หนึ่งสี่สามสี่ แปดสี่ กันศูนย์หกศูนย์เจ็ด เน้นสองหกสองเจ็ด ศูนย์สี่แปดสี่ สามตัวมีหกศูนย์สี่ หกแปดสี่เจ็ดศูนย์สี่เจ็ดแปดสี่ เน้นหกศูนย์สี่และเจ็ดศูนย์สี่ครับผม พ่อชนิน เด่นแปดเก้าศูนย์ครับประกบห้าเจ็ดแปดสี่ แปดห้าแปดเจ็ดแปดแปดแปดสี่เก้าห้าเก้าเจ็ดเก้าแปดเก้าสี่ครับผม ตัวเน้นก็จะมีแปดห้าแปดเจ็ดเก้าห้าเก้าเจ็ดครับพี่น้องเนาะครับ อาจารย์เอกว่าหันเข้าเด่นสี่ครับผมงวดนี้ สามแปดสี่เก้าครับสามแปดสี่เก้า แปดเก้าสามสี่แปดสี่แปดศูนย์ แปดห้าสามห้า สามศูนย์สามเก้า เน้นแปดเก้าสามสี่แปดศูนย์สามศูนย์และสามเก้า ครับ อาจารย์จิตวีรศักดิ์ครับพี่น้องครับ
แปดหลายหลายที่เถ่า
แปด
อืม
ศูนย์กับหกเด่นศูนย์ครับพี่น้องเนาะ สองศูนย์หกศูนย์เจ็ดศูนย์ สองหกเก้าหก เน้นสองศูนย์เจ็ดศูนย์ สามตัวบนแปดสองศูนย์แปดเจ็ดศูนย์ หกสามศูนย์เน้นแปดเจ็ดศูนย์ หลักหน่วยล่างหกกับแปดครับพี่น้องเนาะหกกับแปดเน้นแปด สองแปดหนึ่งแปดสี่แปด ห้าแปดและห้าหก เน้นสองแปดเม็ดเดียวครับ
นั่น ที่พอกับแปดอีกเถ่า แปดกับสี่ตอนนี้นี่มาแห้งอีดีที่เถ่าเกือบทุกสำนักอรวด
ตอนแรกๆมีหากับหก
อืม
บัดนี้มาเป็นแปดกับสี่บ่
แปดกับสี่เด้อค่ะท่านผู้ชมคืนนี้
อันนี้ลงไปแล้วนะครับผมอาจารย์สุพรรณมหันเพิ่นเข่าสามตัวแตกหนึ่ง
เนี่ยเพิ่นเพิ่นเห็นบ่สี่เพิ่นมาแล้วเฒ่า
หนึ่งสี่ห้า เพิ่นให้สี่กับหก
อืม นั่นสอสวนยาง
สอสวนยางอันนี้ก็มาทบทวน สองกับสี่ นี่มาทบทวนให้เบิ่ง สองกับสี่ ยาน้อยสองสามสี่ครับ
อย่าอย่าถิ่มเพิ่นเด้อค่ะท่านผู้ชมนี่เบิ่งเพิ่นเด้อค่ะเพราะว่าเพิ่นถือสามตัวสองงวดแล้ว
แม่น แม่น
เว้นงวดเดียว
เป็นงวดเดียวงวดว่างหันเขาทั้งบนทั้งล่างแล้วมาสามตัวแตกอีก
อืม
ตรงพร้อม นี่ครับ ผู้นี้วางเลย
ผู้ผู้นี้ก็มีซีอยู่ที่เฒ่าเนี่ย
อาจารย์ อาจารย์น้ำเชียนี่
นั่งอีก
โอ้ <laughs> เจ็ดสี่
<laughs> ไปจิว่าอยากเป็นเนาะค่ะท่านผู้ชมคือพอจะนายวะ
ระวังนะครับผมเทียบเจ็ดประมาณจะเป็นสองเนาะ
อืม
สอง สองสี่สองแปด
นี่ก็ยังมีเจ็ดเจ็ดสี่อีกนำอาจารย์เพิ่นก็มีเจ็ดสี่อีกที่เฒ่า
แม่น แต่ว่าจะเริ่มความฝันได้
ความฝัน
สองรอบ
แม่น บ้านเลขที่ร้อยยี่สิบหกเด้อค่ะท่านผู้ชมตัวเก่า
แม่น เอาครับพี่น้องครับผมครับพิจารณาเบิ้งครับพี่น้องเนาะครับ ทุกๆเซียนเพิ่นกับถือว่ามีที่เด็ดครับผมถ้าตัวใดชนกันก็ลองพิจารณาเบิ้งครับเพื่อว่ามาครับพี่น้องเนาะ ครับ เอาถ่ายคลิปนี้ นำเชียร์พารวยกะขออวยพรให้พี่น้องที่โชคดีเด้อครับผมถูกหวยแล้วเงินไปน้ำกันตามราวสองทุ่มครึ่ง ครับแปดธันวาคมหกสิบแปด ครับแจ้งข่าวอีกเรื่องหนึ่งครับพี่น้องเนาะครับพี่น้อง เอฟ ซี ที่ สั่งสบู่เซรั่มครีมครับผมแป้ง ครับ น้ำเชียก็เริ่มส่งให้มื้อนี้แล้วครับผมครับเพราะว่า ได้สบู่มาแล้วครับพี่น้องเนาะครบแล้วบัดนี้ครับผมเริ่มทยอยส่งให้กับพี่น้อง เอฟ ซี แล้วเด้อครับผมครับ เอาก็ แนวทางในคลิปนี้ครับพี่น้อง พิจารณาเบิ่งไปน้ำกันบ่ว่าจะเป็นเลขคำนวณหรือว่าเลขความฝันครับขอให้พี่น้อง เอฟ ซี โชคดีสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ
สวัสดีครับพี่น้องครับผม
เอาค่ะท่านผู้ชมถ่ายคลิปเช่นเคยเด้อค่ะขายครีมค่ะ
ครับผม ครับ
เอาค่ะท่านผู้ชมเอ่อถ้าสนใจให้ทักไลน์มาเบอร์ที่เก่ามาเชียร์บอกเด้อค่ะท่านผู้ชม
ครับ
เป็นเบอร์ใหม่เนาะ
แม่นครับผม
ค่ะเบอร์เฉพาะขายครีมค่ะท่านผู้ชมโทรมาได้โทรมาสอบถามก่อนค่ะว่าแม่นน้ำเชียร์กับเก่ามาเชียร์บ่ค่ะ
ครับ ครับ ศูนย์หกสองสี่เก้าหนึ่งแปดเก้าหนึ่งหกเด้อครับพี่น้องครับ
ค่ะ เอาไม่แน่เถ่า
เนี่ยครับ เอาศูนย์หกสอง
ค่ะ
สี่เก้าหนึ่ง แปดเก้าหนึ่งหกครับผม
ค่ะ
เพิ่มหมายเลขโทรศัพท์มาได้ครับพี่น้องบ่แม่นไอ
ค่ะ
ดี ไลน์ได้ครับผม
นี่นะคะท่านผู้ชมค่ะท่านผู้ชม
ครับ
คลิปนี้ เจ้าของบริษัทหรือว่าเจ้าของครีมนี่ค่ะ
ครับ
เพิ่นสิจัด สบู่ต้อนรับปีใหม่ค่ะ
แม่น
เพิ่นจะลดค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ค่ะ ลดสบู่ค่ะ
แม่น ลดสบู่ครับพี่น้องเนาะ
ค่ะ
เป็นโปรปีใหม่ครับผม
ค่ะ
ครับ
นี่ล่ะที่ เอฟ ซี เพิ่นถามหาน้ำเชียบ่มีโปรอะค่ะ น้ำเชียก็บ่ฮู้จักเนาะค่ะท่านผู้ชมเพราะว่า
ครับ
เอ่อมันเป็นครีมสบู่ของบริษัทเพิ่นให้มาเนาะค่ะ
แม่น
เอ่อน้ำเชียก็สิลดให้ เอฟ ซี ก็บ่ได้เนาะค่ะ บัดนี้ปีใหม่เพิ่นก็เลยเอ่อสิ ลดสบู่ให้ ลูกค้า
แม่น จัดโปร
ค่ะ
เดี๋ยวรายละเอียดกะ สอบถามได้ครับพี่น้องเนาะในไลน์ได้ครับผม
ค่ะ ลดกระหน่ำค่ะท่านผู้ชมเนาะ
ครับแม่น
ค่ะต้อนรับปีใหม่ค่ะ
ครับ
เฉพาะต้อนรับปีใหม่เด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะ เอานี่ล่ะค่ะ เอ่อเซรั่มนี่เพิ่นก็ลดแล้วเด้
แม่น
ค่ะ
เพิ่นลดมาตั้งแต่เอามาขายแล้วครับผม
ค่ะ
ครับ
ลดมาแล้วค่ะ เอ่อ สบู่กับเซรั่มนี่ใส่ดีเด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะ
แม่น
สบู่เฮ็ดให้หน้าเฮา
ครับ
เอ่อใส
แม่นเกลี้ยงออกครับพี่น้องเนาะใสออก
ค่ะ ฝ้ากระจางค่ะ เซรั่มเฮ็ดให้หน้าเฮาบ่แห้งบ่เหี่ยวเนาะ
ครับผม
ค่ะ
ครับชุ่มชื่นตลอดครับผม
แม่นค่ะ นี่ค่ะท่านผู้ชม เอฟ ซี น้ำเชีย เอาไปใส่แล้วค่ะ เพิ่นว่า มันนุ่มหน้าดีขึ้นเด้อน้ำเชีย
แม่น
เพิ่นว่าก็ใส่ได้อาทิตย์กว่าๆหนึ่งเด้เฒ่า
ครับ
ค่ะ ตัวนี้ค่ะท่านผู้ชมนี่
ครีมขมิ้นเด้อครับผม
ค่ะครีมขมิ้นค่ะ
ไนท์เดย์ครับก่อนนอน
เดี๋ยว เอฟ ซี หลายท่านเพิ่นก็ยังบ่รู้เด้เฒ่า เพิ่นว่า ใส่ตัวนี้เวลาใดอ่าเช้าเย็นเด้อค่ะท่านผู้ชม
แม่น
เช้าเย็นเซรั่มค่ะ
ครับ
ถ้าตอนยามมื้อคืนทาเซรั่มแล้ว ต่อด้วยครีมขมิ้นเด้อค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ครีมขมิ้นค่ะ ทาบางๆก็ได้ค่ะท่านผู้ชม อันนี้ทาเฉพาะยามมื้อคืนเด้อค่ะ ก่อนนอนค่ะ อันนี้เช้าเย็นเด้อค่ะท่านผู้ชม ก่อนแต่งหน้า
ครับ
เนาะ
แม่น
ก่อนทาแป้ง แล้วแล้วก็ต่อด้วยแป้งตลับกันแดดค่ะ
ครับ
ถ้า เอฟ ซี บ่มีครีมกันแดดก็ใส่แป้งตลับก็ได้เนาะ
แม่น
ค่ะ อย่าลืมนะคะท่านผู้ชม สบู่ลดต้อนรับปีใหม่ค่ะ
ครับ
เริ่มวันนี้ค่ะท่านผู้ชม
แม่น
ค่ะ นี่ค่ะท่านผู้ชมสามอย่างนี่ เอฟ ซี เป็นนี่เป็นยอดฮิตเราได้เท่า
ครับผมสามอย่างนี่ครับพี่น้องเนาะ
ค่ะ
ครับ
สามอย่าง ยอดฮิตค่ะท่านผู้ชม ค่ะ
เอานี่ครับพี่น้องเนาะ
เอา ค่ะ
ผิวแตกผิวแห้งก้านครับผมบำรุงด้วยเซรั่ม
<laughs> ค่ะ
อ่าน้ำหอมพร้อมนะครับผม
ค่ะ
กลิ่นกุหลาบอ่อนๆครับผมครับนี่
นี่ค่ะท่านผู้ชม เอาครีมตัวนี้ก็ มีฝาด้วยค่ะท่านผู้ชมที่น้ำเชี่ยแกะให้เบิ่งค่ะ
ครับ
นี่ค่ะ ครีมขมิ้นค่ะ
แม่น ลองเอาไปใส่เบิ้งครับพี่น้องเนาะครับ
ค่ะ
ใช้ดีจริงกับมาแชร์กับน้ำแชร์กับลองมาครับผม
ค่ะ เนียนดีดีค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ค่ะ เอาค่ะท่านผู้ชมถ้าสนใจกะให้ทักไลน์มาเด้อค่ะท่านผู้ชมเบอร์ที่เก่ามาเชียร์บอกเนาะ
ครับผม ครับ
ค่ะ เอาสำหรับคลิปนี้พ้อกันคลิปหน้าอยู่ดีไม่แห้งสุขุสุขคน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ